โอ้น้ำตาเล็ดเลยจริงๆนะเนี่ย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางมาชมช่องของผมนะครับผมสวัสดีนะครับ เจตนารมณ์ของเอสของขวัญแด่ยุคสมัยใหม่ ลูฟี่ไม่อาจจะยอมรับการตายของเอสได้จึงหมดสติไปบรรดาพันธมิตรในสนามรบก็เริ่มต่อสู้ฝ่าวงล้อมเพื่อให้ลูฟี่นั้นหนีรอดไปได้ เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร ติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยครับ เอาสิแหมผู้ชายเราอยากเล่นได้แล้วมาจินเบ นายท้ายเรือ ตามน้องชายของเอสไป จินเบ ชีวิตของหมอนั่นน่ะพวกเราจะปกป้องเอง เข้าใจแล้ว ลูฟี่คุง ขอให้รอดปลอดภัยนะ เอ๊ะ ตรงนั้นน่ะใครน่ะ เอ๊ะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะ ก็ยังชั่วที่ได้เจอกันตอนใกล้ตายนะพอ นั่นมันโจรสลัดหนวดดำนี่ มีแค่แกเท่านั้นที่ฉันไม่เรียกว่าลูกอีส แกละเมิดกฎเหล็กเพียงข้อเดียวบนเรือของฉัน นั่นคือการเข็นฆ่าพวกพ้อง ฉันจะเอาชีวิตเจ้าบ้านี่เพื่อมารับผิดชอบเอง เอ๊ะ <laughs> กำลังต้องการอยู่พอดีเลย ก็ลองทำดูสิ วิ <laughs> นักสู้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำจีซัสเบอร์เจส มากันเรื่อยๆเลยนะ แต่ จะให้ลูฟี่คุงโดนลูกหลงไปด้วยไม่ได้ เอาหมวกฟางมาฝากไว้ที่ฉันก่อน นาย เป็นใครน่ะ เคยเป็นศัตรูกับหมวกฟางมาก่อนแต่โชคชะตาเลวร้ายก็ยังเป็นโชคชะตาถ้ามาตายในที่แบบนี้ก็คงน่าเบื่อแย่นะสิ จะพาเจ้านั่นหนีไปจากที่นี่ ฝากไว้กับฉันก่อน ฉันเป็นหมอ ลูฟี่คุงยังไม่ได้สติ รีบแบกไปทางนั้น เขาต้องรีบไปรับการรักษาเดี๋ยวนี้ ได้ ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง พลังที่คืบคลานเข้ามานะมา
こっちだ。早く麦わらを運んでこい。なんで俺が麦わらを運ぶ羽目になってんだ。すまん、赤旗の周りの敵をどうにかして進むんじゃ。
อือหือ โอ้ยตีหนักหน่วงและรุนแรง
俺と戦うって
ฮึบ ฮึบ อือ
覚悟はできてんだろうな。
อืม ขอชิ้นคาราเต้
あんたの時代を終わらせに来たんだ。俺も行くぜ。
โอ้โห <laughs> นี่คืออันตีเนี่ย อืม
よし、道が開けた。今のうちに進もう。
ไหนวะ
どこの馬の骨だか知らねえ。あいつのとこまで逃がしゃいいんだよな。
อือหือ เหรอ
いや、あっちの道から。おい、キザルがいるじゃねえか。
โอ้จะไปช่วยอย่างงู้นเลยเหรอ โอ้
だがもう一つの道はかなり遠回り。どちらから進むべきか。
อะไรอะอัดหน้าหัวหน้าเขา หาให้เนี่ยนะ โอ้มาเหอะ เฮ้ย อือ ร็อกช็อต
ついたルフィ君を連れたまま大将の相手などできん。こちらから進むぞ。いや、こっちには大将なんていねえだけな。
อืม เอาละมา เล่นยากเว้ย
あの力、末恐ろしい。今は潰しておくか。あいつのところへは行かせねえよい。合ってんのか？俺はまだ死にたくねえ。
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาอะไร
どうにも敵が多すぎる。してくるね。海に出ればわしの土俵じゃ。
อืม
心より尊敬し憧れてる。
เดี๋ยวเราจะไปเปิดพื้นที่ให้นี่หว่า จัดการในนี่ก่อน จัดการในปาโทโลมิวคุมะก่อน เออ อืม โอ้โหเลือดกู อืม อืม โอ้ย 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 อืม โอ้ยจะตายเลย <laughs> จะตายแล้วไปเล่นไป อืม เออ โอ้โห เออได้เลือดอยู่โอเคเออได้เลือดเลย อืม อุ้ยอุ้ย อุ้ย โหไปที่พิซซ่า เฮ้ย เฮ้ย อือ เฮ้ยอือ โหกูเจอกี่ตัวเนี่ยฮะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เอาแล้วพุ้ย โอ้โหโดน หนึ่ง โอ้ เลือดอยู่นู่นโอ้ เดี๋ยว อ๋อมา ฮะ ไปไหนเอาขี้ แม่งมาอีก เอ้ย เฮ้ย จบ อัดอาไคนุ เฮ้ย เฮ้ยไม่จบ เฮ้ย เฮ้ยไซคิกเอ้ย เฮ้ย อืม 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 เอ้ย
参った。やってくれるじゃないの。
เอ้ย โอ้ย โอ้โห เอ้ย เอาดิ มาก็ดีเหมือนกัน อืม โอ้ยเลือด เลือดอยู่นู่น อะไรอะ เวลาก่อยไปหนึ่ง โอเค มาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จบไปแล้ว เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แก ชายที่โรเจอร์เฝ้ารออยู่นะ ยังมีชีวิตอยู่อีกแล้วเนี่ย เหมือนที่มีผู้คนมาสานต่อเจตนารมณ์ของโรเจอร์ สักวันก็ต้องมีคนที่จะมาสานต่อเจตนารมณ์ของเอสปรากฏตัวขึ้น ถึงสายเลือดจะขาดไปแต่ไฟของเจ้าพวกนั้นไม่มีวันมอดดับไปหรอก แล้วสักวันหนึ่งก็จะมีผู้ที่แบกรับทุกอย่างเข้าท้าสู้กับโลกปรากฏตัวขึ้น ถึงข้าจะไม่สนใจก็เถอะ แต่ยามใดที่ได้พบสมบัตินั้นโลกจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ใครสักคนจะต้องเจอมัน ต้องมีวันนั้นอย่างแน่นอน วันพีซนะ มีอยู่จริง ลาก่อน พวกลูกๆของข้า ตายทั้งที่ ยืนอยู่เนี่ยนะ กัปตันกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่เอ็ดเวิร์ดนิวเกต ฉายาหนวดขาว ได้เสียชีวิตลงในศึกมหาสงครามมารีนฟอร์ดแล้ว <laughs> เอาละมาเริ่มกันเลย ฉันจะแสดงโชว์สุดพิเศษให้พวกแกได้ดูเอง หนวดดำออกมาแล้ว <laughs> ฉันจะแสดงพลังของฉันให้พวกแกได้ดู แบล็คโฮล นี่คือพลังของผลยามิยามิของฉัน และนี่ อ๋อท่านั้นมัน นี่ <laughs> พลังของพ่อนี่ เส <laughs> พลังและฤดูของความมืดที่นำพาทุกอย่างไปสู่ความว่างเปล่า และพลังแผ่นดินไหวที่ทำลายได้ทุกสิ่งฉันนี่แหละคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อนาคตของโลกนะมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ใช่ หลังจากนี้ไปมันคือ ยุคของฉัน โอ้โห
痛快な能力だ。力が体の中から湧き上がって
โอ้โหแล้วกูต่อเนื่องเลยนะ
最強の力を手に入れた俺を
เฮ้ย
止めてみやがれ。
面倒な奴に目をつけられた。
จะกลายหนวดดำ
奴を倒さねば逃げられん。
อุ้ย อุ้ย อ๋ออ๋อ โอ้โห โอ้โหแม่ง เฮ้ย
邪魔しても無駄だ。
เฮ้ย
沈めてやる。
เฮ้ย
行くぞ。
อือ
奴の生み出した闇に触れてはいかん。
อุ้ย
避ければ命を削られる。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อ๋อแม่งเล่นมีมุกเดียวเลยกูละเบื่อเบื่อ มีมุกอื่นนะ
おめえらごときこのマリンフォードを沈めてやろうか。
หามุกอื่นมาเล่นบ้างหนวดดำอะไรเนี่ย อ้าวลดพื้นที่เหรอ อือหือ แต่ว่า เฮ้ย อือ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเล่นแต่มุกปี๊บเดียวเฮ้ยมึงอะฮะ มีมุกอื่นเปล่าใช้แต่แบ็คโฮเลยเฮ้ย โอ้โหแล้วแม่งก็ <laughs> แม่งก็บีบไปเรื่อยๆอะไรวะ แล้วก็ให้กูอยู่ห่างกันเหมือนเดิม ดูดิ โอ้โหอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้ให้กูอยู่ห่างแก เฮ้ย เอ้ยสู้ เอาละเว้ย เอ้ย เอ้ยกูเบื่อมุกนี้ เฮ้ยโอ้ย เบื่อเบื่อเว้ยมุกเนี้ยเฮ้ย เบื่อ เบื่อมันก็จะไหมไอ้มุก น้ำเดิมเนี่ย เอ้ย ไม่มีใครหยุดฉันได้ทั้งนั้น ฉันจะทำลายทุกอย่างและดูดกลืนมันให้หมด อย่ายอมความชั่วร้ายที่เรียกว่าโจรสลัดเด็ดขาด เร็วเข้าพาหมวกฟางมาทางนี้เร็ว ทิ้งหมวกฟางลูฟี่ไว้ที่นี่เถอะนะ หยุดกันได้แล้ว พอเถอะอย่าสู้กันไปมากกว่านี้อีกเลย ไม่เสียดายชีวิตกันเลยหรือยังไง ทำมาเสียเวลาไปหลายวิเลยแฮะ กองทัพเรือน่ะ ไม่ต้องการทหารเรือที่ไม่ชอบธรรมหรอกนะ พูดออกมาแล้วสิ่งที่อยากบอกไม่เสียใจเลยสักนิด ทำได้ดีนี่เจ้าหนูทหารเรือ ชั่ววินาทีแห่งความกล้าที่นายได้เดิมพันมันด้วยชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้ายมันก็ได้เปลี่ยนโชคชะตาของโลกนี้ไปแล้ว ทำไมสี่จักรพรรดิถึงมาอยู่ที่นี่ได้ นั่นมันผมแดงแชงคูสนี่นะ ฉันมาเพื่อ หยุดสงครามนี้สี่จักรพรรดิผมแดงแชงคูสเอ้บากี้ เอาไอ้นี่ไปให้ลูฟี่ที หืม หมวกฟาง ฉันมีแผนที่สมบัติให้นายด้วยนะ จริงเหรอ เฮ้รอเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้ ถ้าใครยังอาละวาดไม่พอใจ ก็เข้ามาเลย พวกเราจะเป็นคู่มือให้เอง ว่าไงทีช ไม่สิ หนวดดำ เอ้ย <laughs> ไม่เอาดีกว่า มันยังไม่ถึงเวลา ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ขอให้เห็นแก่หน้าฉันเถอะ สงครามนี้ ได้จบลงแล้ว แน่เวลาอาศึก <coughs> ศึกเยอะไปอีก เฮ้ย กู อ่า 200,000โอ้ ปลดล็อกอาคาอินุ เงื่อนไขปลดล็อกมีฮอคได้เปิดเผยมาแล้วนะ การต่อสู้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ ภายหลังได้ถูกเรียกว่ามหาสงครามมารีนฟอร์ด มันปิดม่านลงด้วยการไกล่เกลี่ยของกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่นำมาโดยแชงคูส ลูฟี่ที่บาดเจ็บปางตายรอดชีวิตมาได้ด้วยความช่วยเหลือของแฮนค็อก แต่ความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเอสได้นั้นทำให้เขาตกอยู่ในสภาพสิ้นหวัง เจ้าแห่งโจรสลัดอะไรกัน ฉันมันอ่อนแอ ปกป้องอะไรไม่ได้สักอย่างเลย จินเบทนดูไม่ไหว จึงใช้กำลังตักเตือน ลูฟี่ อย่าเอาแต่นับสิ่งที่มันได้เสียไปแล้ว สิ่งที่ไม่มีก็คือไม่มี ลองคิดดูดีๆสิ ว่าอะไรคือสิ่งที่เจ้ายังเหลืออยู่กันนะฮะ ฉันยังมีพวกพ้องอยู่ เมื่อลูฟี่ได้ระลึกถึงพวกพ้องที่สำคัญได้อีกครั้ง เขาก็ตั้งใจจะมุ่งหน้าไปยังหมู่เกาะชาบอนดี้ซึ่งเป็นจุดรวมพล ตอนนั้นเอง เขาก็ได้พบกับเรลี่ซึ่งมาเยือนหมู่เกาะอามาซอน ลูฟี่ได้ฟังคำพูดของเขาจึงนึกย้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ฉันมีข้อเสนอให้เธอ แน่นอนว่าจะรับหรือไม่เธอเป็นคนตัดสินใจเอง หลังจากนั้นไม่นาน ลูฟี่ที่รับข้อเสนอของเลลี่ ก็เปลี่ยนใจไม่ไปที่หมู่เกาะชาบอนดี้และเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างกับจินเบ หมวกฟางลูฟี่ยังมีชีวิตอยู่ แถมมันยังลอบเข้าไปสู่บัญชาการใหญ่ของทัพเรืออีกแล้วอย่างนั้นเหรอ มันมีเป้าหมายอะไรของมันเนี่ย อ๋อ งี้นี่เอง เข้าใจแล้ว รับทราบ งั้นเหรอ ลูฟี่ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วล่ะลูฟี่ ไม่นึกถึงหัวอกคนอื่นบ้างเลย เอาแต่ใจตัวเองซะจริง อย่างนี้นี่เอง อ๋อ ประมาณนั้นสินะครับ เวลารวมตัวเปลี่ยนเป็น2 ปีให้หลังไม่ใช่3 วัน หยุดพักแล้วไปฝึกฝนตัวเอง จากนั้นค่อยกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พรรคพวกที่โดนพัดกระจายไปทั่วโลก ต่างได้รับข้อความจากลูฟี่ แต่ละคนสาบานในใจว่า หลังจากที่ฝึกฝนตัวเองแล้วจะกลับมารวมตัวกันใหม่อีกครั้ง อีก2 ปี มาเจอกันที่หมู่เกาะชาบอนดี้
고맙다 내게 와줘서 고맙다 기다려줘서 더 외롭지 않게 이렇게 나와 함께 해줘서 사랑해 말해줄 사람 내게도 만들어줘서 그게 다 너라서 네가 내 여자라서 고맙다. 너를 만나지.